คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคน ถึงดูมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม ความลับไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่คือพลังภายในที่สะท้อนออกมาสู่ภายนอก คลิปนี้จะพาคุณเข้าใจ 5 มิติของพลังดึงดูด ที่เปลี่ยนชีวิตและความสัมพันธ์ได้จริง เมื่อคุณรู้จักและพัฒนาพลังเหล่านี้ ประตูแห่งความรักมิตรภาพและโอกาสใหม่ๆ จะถูกเปิดออก และคุณจะรู้ว่าการที่ได้มาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณให้คุณเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง พลังที่ดึงดูดเพศตรงข้าม ถ้าเรามองลึกๆมันไม่ได้หมายถึงเพียงแค่เสน่ห์ทางร่างกาย แต่เป็นพลังรวมจากภายในและภายนอกที่คนคนหนึ่งมี และมันสามารถสะท้อนออกมาในหลายมิติของการใช้ชีวิตได้ ตามนี้ 1. มิติด้านจิตใจและพลังภายใน พลังที่ดึงดูดเพศตรงข้ามจริงๆ มาจากความมั่นใจในตัวเอง การรู้คุณค่าในตัวเองและการมีพลังงานที่เป็นบวก เมื่อคนเรามีความมั่นใจและรักตัวเองอย่างจริงใจ จะส่งพลังงานออกไปที่ทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ เหมือนเป็นสนามแม่เหล็กดึงดูด พลังที่ดึงดูดเพศตรงข้าม ไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นสิ่งที่ลึกกว่านั้นคือพลังด้านใน ที่สะท้อนออกมาผ่านจิตใจความคิดความรู้สึก และท่าทีของเราในแต่ละวันผ่านสิ่งเหล่านี้ 1. ความมั่นใจและการรู้คุณค่าในตัวเอง เมื่อคนเรามีความมั่นใจไม่ใช่ความมั่นใจแบบโอ้อวด แต่เป็นการมั่นใจที่มาจากการยอมรับในตัวเองจริงๆ เราจะส่งสัญญาณบางอย่างออกไปที่ทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ ราวกับว่าเรามีสนามพลังงานที่มั่นคง คนที่มั่นใจในตัวเองมักจะไม่ต้องพยายามทำให้ใครชอบ แต่กลับกลายเป็นว่าเขามีเสน่ห์โดยธรรมชาติ เพราะความมั่นใจนี้แปลว่าเรายอมรับตัวเอง และการยอมรับตัวเองเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดที่สุด 2. พลังงานบวกและความสุขภายใน คนที่มีพลังบวกไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหา แต่เป็นคนที่เลือกมองปัญหาในมุมที่สร้างสรรค์ เขาไม่ทำให้บรรยากาศรอบตัวหนักเกินไป เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่เปล่งพลังงานบวก เราจะรู้สึกสบายใจ เหมือนได้รับแรงบันดาลใจ และกำลังใจโดยไม่ต้องพูดอะไรมาก สิ่งนี้เองที่ทำให้เพศตรงข้ามอยากอยู่ใกล้ และรู้สึกว่าแค่อยู่ใกล้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว 3. การรักตัวเองอย่างจริงใจ การรักตัวเองไม่ได้หมายถึงการเห็นแก่ตัว แต่คือการดูแลและให้เกียรติตัวเอง ทั้งทางกายจิตใจและวิญญาณ คนที่รักตัวเองจริงๆ จะไม่ยอมทำร้ายตัวเองด้วยความคิดลบ หรือการเปรียบเทียบตลอดเวลา เขาจะยืนอยู่บนความจริงใจและความเมตตา เมื่อเรารักตัวเองได้จริง เราก็สามารถส่งความรักนี้ออกไปให้ผู้อื่นได้ และความรู้สึกนี้เองที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คน 4. สนามแม่เหล็กของจิตใจ ทุกคนมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่สามารถสัมผัสได้ สนามพลังของจิตใจเกิดจากความคิด ความเชื่อและอารมณ์ของเรา ถ้าเราอยู่ในคลื่นพลังของความมั่นใจความรักและความสุข สนามนี้ก็จะขยายออกไปและสะท้อนสู่ผู้คนรอบข้าง ทำให้เพศตรงข้ามรู้สึกอยากเข้ามาใกล้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดใดๆ พลังที่ดึงดูดเพศตรงข้ามในมิติของจิตใจและพลังภายใน ไม่ได้เกิดจากการแสร้งทำ แต่เกิดจากการยืนอยู่บนฐานที่มั่นคงของการรู้คุณค่าในตัวเอง การปล่อยพลังงานบวกและการรักตัวเองอย่างจริงใจ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นแม่เหล็กที่ สะท้อนออกมาในแววตารอยยิ้มและพลังงานรอบกาย ทำให้ผู้คนโดยเฉพาะเพศตรงข้ามรู้สึกได้ทันที และอยากเชื่อมโยงกับเรา 2. มิติด้านการสื่อสารและความสัมพันธ์ คนที่มีพลังดึงดูดเพศตรงข้ามมักจะเป็นคนที่ฟังเป็น พูดเป็นและเข้าใจความรู้สึกผู้อื่น สิ่งนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและน่าไว้วางใจ เมื่อคนรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้ ก็ไม่ใช่แค่ดึงดูดคู่รัก แต่ยังดึงดูดมิตรภาพและโอกาสใหม่ๆ มิติด้านการสื่อสารและความสัมพันธ์ เป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญที่ทำให้ใครบางคนดูมีเสน่ห์ และดึงดูดเพศตรงข้ามได้อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะการสื่อสารไม่ได้จำกัดแค่การพูด แต่รวมถึงการฟังการใช้ภาษากาย และความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นด้วย 1. การฟังอย่างแท้จริง คนที่ฟังเป็นจะไม่เพียงแต่เงียบแล้วรอจังหวะพูด แต่เขาจะตั้งใจฟังสิ่งที่อีกฝ่ายสื่อสาร ทั้งน้ำเสียงคำพูดและอารมณ์แฝงที่อยู่เบื้องหลัง เมื่ออีกฝ่ายรู้สึกว่าตนเองถูกรับฟังจริงๆ จะเกิดความไว้ใจและเปิดใจมากขึ้น นี่คือเสน่ห์ที่ไม่ต้องใช้คำพูดหวานหรือรูปลักษณ์ภายนอก แต่สร้างความเชื่อมโยงจากใจถึงใจ 2. การพูดอย่างมีพลัง คนที่พูดเป็นไม่ใช่คนที่พูดเก่งหรือพูดเยอะเสมอไป แต่คือคนที่เลือกใช้คำพูดที่จริงใจ เข้าใจง่ายและตรงไปตรงมา คำพูดที่มาจากใจสามารถส่งพลังให้ผู้ฟังรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัยและได้รับแรงบันดาลใจ การพูดที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ยังสร้างเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้และอยากฟังมากขึ้น 3. การเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ความเข้าใจหรือความเข้าอกเข้าใจ เป็นหลักฐานของเสน่ห์ในการสื่อสาร คนที่สามารถเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้จริง มักจะทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าได้รับการยอมรับ และไม่ถูกตัดสิน สิ่งนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน ไม่เพียงแต่ในเชิงความรัก แต่ยังรวมถึงการทำงานมิตรภาพ และโอกาสใหม่ๆในชีวิตด้วย 4. ความไว้วางใจและความสบายใจ เมื่อใครสักคนมีพลังในการสื่อสารที่เต็มไปด้วยความจริงใจ และเข้าใจผู้อื่น เขาจะสร้างบรรยากาศของความสบายใจรอบตัว คนอื่นจะรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดความไว้วางใจอย่างลึกซึ้ง ความไว้วางใจนี้คือหลักฐานสำคัญ ในการสร้างทั้งความรักและความสัมพันธ์ที่ดีในทุกมิติ ดังนั้น มิติด้านการสื่อสารและความสัมพันธ์ แสดงให้เห็นว่าพลังดึงดูดเพศตรงข้าม ไม่ได้อยู่ที่การพยายามทำตัวให้น่าสนใจเท่านั้น แต่เกิดจากการฟังอย่างตั้งใจ การพูดอย่างจริงใจ และการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง เมื่อทำได้เช่นนี้เราจะกลายเป็นคนที่น่าอยู่ใกล้เสมอ ดึงดูดไม่เพียงแค่คู่รัก แต่ยังรวมถึงมิตรภาพที่อบอุ่น และโอกาสใหม่ๆในชีวิตที่เข้ามาโดยไม่ต้องพยายาม 3. มิติด้านพลังงานชีวิตและบุคลิกภาพ ร่างกายท่าทางการแต่งกายและสุขภาพ เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาจากภายใน คนที่ใส่ใจตัวเองรักษาร่างกาย และมีบุคลิกภาพที่ดี มักมีเสน่ห์โดยธรรมชาติ นี่ไม่ใช่เรื่องผิวเผิน แต่เป็นการแสดงออกว่า เขาเคารพและให้เกียรติตัวเอง มิติด้านพลังงานชีวิตและบุคลิกภาพ เป็นส่วนที่ผู้คนมองเห็นได้ชัดเจนที่สุด แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่จากการตกแต่งภายนอก หากแต่เป็นภาพสะท้อนตรงจากภายในใจและพลังชีวิตของเรา การดูแลร่างกายท่าทางการแต่งกายและสุขภาพ จึงเป็นเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนว่าบุคคลนั้น มีการให้คุณค่าและให้เกียรติต่อตัวเองมากเพียงใด 1. ร่างกายและสุขภาพ คนที่ใส่ใจสุขภาพ ไม่ว่าจะผ่านการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่เหมาะสม หรือการพักผ่อนเพียงพอ จะมีพลังงานชีวิตที่สดใสออกมาจากภายใน แม้ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวมาก ก็ยังดูมีเสน่ห์ เพราะร่างกายและจิตใจที่สมดุล ส่งผลให้มีแววตาที่มีชีวิตชีวา สีหน้าเปล่งปลั่งและท่าทางที่มั่นคง สิ่งเหล่านี้บ่งบอกถึงความรับผิดชอบต่อตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกอยากอยู่ใกล้ 2. ท่าทางและการเคลื่อนไหว บุคลิกภาพที่ดีเริ่มต้นจากท่าทาง คนที่ยืนเดินหรือนั่งด้วยความมั่นใจ ไม่ก้มตัวหรือห่อไหล่จนดูอ่อนแอ จะสื่อสารออกไปโดยไม่ต้องพูดว่า ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง การเคลื่อนไหวที่สง่างามและมีสมดุล ยังทำให้ดูน่าเชื่อถือและน่าดึงดูด เพราะท่าทางคือภาษากาย ที่สะท้อนถึงความภาคภูมิใจในตัวเอง และการให้เกียรติตนเอง 3. การแต่งกาย การแต่งกายไม่ได้หมายถึงเสื้อผ้าที่ราคาแพง หรือแฟชั่นล้ำสมัยเสมอไป แต่คือการเลือกสิ่งที่เหมาะกับบุคลิกและกาลเทศะ คนที่แต่งกายสะอาดเรียบร้อย และเหมาะสมกับโอกาส แสดงให้เห็นว่าเขาให้เกียรติตัวเอง และให้เกียรติผู้คนรอบข้าง เสื้อผ้าและสไตล์จึงกลายเป็นภาษาเงียบ ที่บ่งบอกตัวตนพลังงาน และความเป็นมืออาชีพของเราได้ทันที 4. บุคลิกภาพโดยรวม บุคลิกภาพที่ดีไม่ใช่แค่สิ่งที่ตาเห็น แต่คือการรวมกันของพลังงานชีวิต สุขภาพท่าทางและการแต่งกาย คนที่ให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างสมดุลทั้งกายและใจ จะเปล่งรัศมีความมั่นใจออกมาโดยอัตโนมัติ สิ่งนี้ไม่ใช่ความผิวเผิน แต่คือการแสดงออกเชิงพลังงานว่าฉันเคารพตัวเอง และความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เพศตรงข้าม มองว่าเป็นเสน่ห์ที่แท้จริง เมื่อ มิติด้านพลังงานชีวิตและบุคลิกภาพ สะท้อนถึงการรักและดูแลตัวเองอย่างสมดุล ไม่ว่าจะผ่านสุขภาพร่างกาย การเคลื่อนไหวที่สง่างาม การแต่งกายที่เหมาะสม หรือบุคลิกภาพที่มั่นคง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องผิวเผิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของการให้เกียรติตัวเอง และนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนรอบข้าง โดยเฉพาะเพศตรงข้าม รู้สึกได้ถึงเสน่ห์ที่ไม่ต้องปรุงแต่ง 4. มิติด้านความสำเร็จในชีวิต พลังที่ดึงดูดเพศตรงข้าม เชื่อมโยงกับพลังแห่งการดึงดูดในกฎแรงดึงดูดโดยตรง เพราะคนที่มีพลังดึงดูดย่อมไม่เพียงดึงดูดความรัก แต่ยังดึงดูดโอกาสธุรกิจมิตรภาพ และการสนับสนุนจากผู้คน เมื่อคนอื่นรู้สึกดีกับเรา ประตูหลายๆบานในชีวิตจะถูกเปิดออกง่ายขึ้น ทั้งด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์ มิติด้านความสำเร็จในชีวิต คือการยกระดับพลังดึงดูดเพศตรงข้าม ไปไกลกว่าความสัมพันธ์ส่วนบุคคล เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้หยุดอยู่แค่ความรัก แต่ยังขยายไปถึงโอกาสการงานการเงิน มิตรภาพและการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้างได้อย่างมหาศาล พลังนี้สอดคล้องโดยตรงกับกฎแรงดึงดูด ที่บอกว่าเราจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลังงาน และความถี่ภายในของเรา 1. การดึงดูดความรักและความสัมพันธ์ เมื่อบุคคลหนึ่งมีความมั่นใจรักตัวเอง และเปล่งพลังบวกออกมา เขาจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความรักที่จริงใจ และสอดคล้องกับตัวเอง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการขาดหรือการพยายาม แต่เป็นการเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นจากความเต็มเปี่ยม และความสมบูรณ์ภายใน สิ่งนี้ทำให้ความรักที่ได้มา ไม่ใช่แค่ดึงดูดคนเข้ามา แต่คือการดึงดูดคนที่ใช่ 2. การดึงดูดโอกาสและความสำเร็จ พลังดึงดูดไม่ได้สะท้อนออกมาเฉพาะในมิติของหัวใจ แต่ยังแผ่ไปถึงมิติของงานและธุรกิจด้วย คนที่มีพลังงานบวกบุคลิกภาพมั่นคง และการสื่อสารที่จริงใจ ย่อมทำให้ผู้คนอยากร่วมงานอยากช่วยเหลือ และอยากมอบโอกาสใหม่ๆให้ เพราะเขาสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และความไว้วางใจ สิ่งนี้เองที่ทำให้เสน่ห์ส่วนตัว กลายเป็นแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน 3. การสร้างเครือข่ายและมิตรภาพ พลังดึงดูดเพศตรงข้าม ยังเปิดประตูไปสู่มิตรภาพใหม่ๆ เพราะคนที่มีเสน่ห์ภายในและภายนอก จะถูกมองว่าเป็นคนที่น่าอยู่ใกล้และไว้วางใจได้ เครือข่ายที่เกิดขึ้นไม่เพียงช่วยให้มีเพื่อนแท้ แต่ยังสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ และการสนับสนุนที่สำคัญต่อความก้าวหน้าในชีวิต 4. การเงินและการเปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง เมื่อเราสร้างพลังดึงดูดที่ดี ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตก็มักจะนำโอกาสด้านการเงินมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการร่วมงาน หรือการให้คำปรึกษาที่ช่วยผลักดันเราไปข้างหน้า พลังนี้ทำให้การเงินไม่ใช่เรื่องของการดิ้นรนเพียงลำพัง แต่เป็นผลลัพธ์จากสนามพลังงานที่เราเปล่งออกไป ฉะนั้น พลังดึงดูดเพศตรงข้ามในมิติด้านความสำเร็จในชีวิต จึงไม่ใช่เพียงการสร้างเสน่ห์ให้ใครบางคนหันมาสนใจ แต่คือการสร้างสนามพลังที่ดึงดูดความรักที่แท้จริง โอกาสที่ยิ่งใหญ่มิตรภาพที่มั่นคง และความสำเร็จในงานและการเงิน เสน่ห์แท้จริงคือพลังที่ส่งผลต่อทั้งชีวิต ไม่ใช่แค่ด้านเดียว และเมื่อเราพัฒนาทุกมิติทั้งภายในและภายนอก ประตูแห่งความรักความสำเร็จและความมั่งคั่ง ก็จะเปิดออกอย่างพร้อมเพรียง 5. มิติด้านจิตวิญญาณ ในเชิงลึกพลังที่ดึงดูดเพศตรงข้าม คือการเปิดรับและการสมดุลของพลังหยินหยาง หรือพลังเพศชายเพศหญิงที่มีอยู่ในตัวทุกคน เมื่อเราสมดุลด้านนี้ได้ จะกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ ดึงดูดสิ่งที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต ทั้งคู่รักที่ใช่ และเส้นทางชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนแท้จริง มิติด้านจิตวิญญาณ คือรากลึกที่สุดของพลังดึงดูดเพศตรงข้าม และเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม เพราะในความเป็นจริงแล้ว พลังดึงดูดไม่ได้เกิดจากร่างกายหรือคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการสั่นสะเทือนภายใน ที่เราส่งออกไปสู่จักรวาล ทุกคนต่างมีทั้งพลังหยินหยาง หรือพลังเพศหญิงเพศชายอยู่ในตัว เมื่อสองพลังนี้สมดุลกัน มันจะสร้างความกลมกลืนภายใน ที่สะท้อนออกมาเป็นเสน่ห์ที่แท้จริง 1. การเปิดรับและความสมดุล พลังเพศหญิงหยิน คือพลังแห่งการเปิดรับความอ่อนโยน ความสงบและการไหลลื่น ขณะที่พลังเพศชายหยาง คือพลังแห่งการลงมือทำความมั่นใจและการปกป้อง เมื่อเรามีเพียงด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป เราจะไม่สมดุล แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะผสมผสานทั้งสองพลังเข้าด้วยกัน เราจะเปล่งพลังงานที่เต็มไปด้วยความมั่นคงและนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน เสน่ห์นี้คือสิ่งที่เพศตรงข้ามสัมผัสได้ลึกกว่ารูปลักษณ์ 2. แรงสั่นสะเทือนที่ส่งออกไป มนุษย์ทุกคนคือผู้ส่งคลื่นพลังงาน เมื่อเรามีสมดุลในจิตวิญญาณ เราจะสั่นสะเทือนในความถี่ที่กลมกลืน และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งที่สอดคล้องกับพลังนั้นกลับมา ไม่ว่าจะเป็นคู่รักที่เข้ามาเติมเต็ม หรือโอกาสในชีวิตที่ตรงกับตัวตนแท้จริง ดังนั้นการดึงดูดเพศตรงข้ามในมิติทางจิตวิญญาณ จึงไม่ใช่การไล่ตาม แต่คือการเป็นและดึงดูด ในสิ่งที่สอดคล้องกัน 3. การดึงดูดคู่ที่ใช่และเส้นทางชีวิต เมื่อพลังหยินหยางภายในสมดุล เราจะไม่เพียงดึงดูดคู่รักที่เข้ามาเพื่อตอบสนองความว่างเปล่า แต่จะดึงดูดคู่แท้ที่เข้ามาเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกัน ในเวลาเดียวกัน เราจะดึงดูดเส้นทางชีวิตที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการงานความสัมพันธ์ หรือเป้าหมายที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ดังนั้นเมื่อ มิติด้านจิตวิญญาณ คือหัวใจของพลังดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างลึกซึ้ง เพราะมันไม่ใช่เพียงการสร้างเสน่ห์ภายนอก แต่คือการปรับสมดุลภายในระหว่างพลังหยินหยาง เมื่อเรามีความสมดุล เราจะกลายเป็นสนามพลังที่ดึงดูดทั้งคู่รักที่แท้จริง มิตรภาพที่กลมกลืน และเส้นทางชีวิตที่ตรงกับตัวตนอย่างแท้จริง เสน่ห์จึงกลายเป็นการแผ่รัศมีจากภายในสู่ภายนอก และเป็นสิ่งที่ไม่มีวันเลือนหาย สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่คือพลังจากภายในที่สะท้อนออกมา ความมั่นใจรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง คือสนามแม่เหล็กดึงดูดผู้คน การสื่อสารด้วยการฟังเข้าใจ และพูดอย่างจริงใจ สร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้ง บุคลิกภาพการดูแลสุขภาพ และการแต่งกายที่เหมาะสม แสดงถึงการให้เกียรติตัวเอง เมื่อจิตวิญญาณสมดุลพลังหยินหยางกลมกลืน เราจะดึงดูดทั้งคู่รักโอกาสและความสำเร็จในชีวิต เข้ามาในชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าคลิปนี้มีคุณค่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งต่อไป สุดท้าย คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกภายนอก คุณแค่เริ่มเปลี่ยนภายในตัวเอง ให้เป็นคนใหม่แล้วโลกทั้งใบ จะปรับตัวให้เหมาะกับคุณเอง คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ต้องค่อยๆเปลี่ยนภายใน ให้เป็นในแบบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตคุณ แล้วเรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลง ไปพร้อมกันในวันนี้เลย และหากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน และหากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ